ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาคุยกันถึงเขตเขาสวรรค์ชั้นดาวดึงความจริงการบันทึกวันนี้เป็นการบันทึกวันที่20ธันวาคม2531แต่ว่ารายการที่พูดเป็นรายการของวันที่28ธันวาคมขอโทษ เป็นรายการของวันที่18ธันวาคม2501เรื่อภาพนิมิตที่เห็นเห็นเมื่อวันที่18ธันวาคมก็ปรากฏขอทบทวนนิดหนึ่งว่ามีนางฟ้ากลุ่มหนึ่งที่นิมิตอาตมานิมิตไปว่าไปสำนักของท่านปัญญาสิกขาที่ประบุ ไปตามคำตามคำแนะนําของท่านนายบัญชีใหญ่เมืองนรกซึ่งเดินบอกว่าพระที่สวยที่ตายมาแล้วไม่มีในบัญชีนรกถ้าต้องการอยากจะทราบจริงๆว่าอยู่ที่ไหนให้ไปถามปัญญสิกาเทพบ,บทุตรซึ่งเป็นเลขานุก,การทละนาบัญชีของสวรรค์ชั้นดาวดึง ตามนิมิตนั้นพอพูดจบภาพก็ลอยปุ๊บเดียวมันก็ถึงในเมื่อถึงแล้วก็ถามท่านในปัญญสิกขาเทพบุตรว่าเวลานี้คนชื่อสวัยที่เป็นพระตายมาเมื่อวันที่12บธันวาคม25งพสมอมีในบัญชีสวรรค์ไหมท่านก็ชี้ให้ดูเทพบุตรองหนึ่ง ว่าคนเชื่อเสวัยคือเทพปบุตองนี้ตามนิมิตเป็นอย่างนี้ในบรรดาท่านพุทธบริษัทคําว่านิมิตเป็นภาพที่ปรายกนในขณะที่จิตเป็นสมาธิเป็นภาพที่ไม่สามารถจะบังคับได้ในเมื่อบังคับไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามสภาพนิมิตจะเป็นยังไงก็ว่าตามนิมิต จะผิดหรือจะถูกก็เป็นเรื่องของนิมิต <c oughs> ต่อมาก็มาพบนางฟ้าชุดหนึ่งายคนด้วยกันเธอมีรูปร่างหน้าตาสัดสวยแต่ถ้ว่านางฟ้าไปคนนี้มีทักษณะแปลกจุดหนึ่งนั่นคือเบื้องหลังออกไปมีภาพนางยักษินีตัวใหญ่มาก <c oughs> ลอยเบื้องหลังจึงได้ถามท่านปัญจสิกขาที่ประวุตว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงตามที่เคยมาแล้วไม่ปรากฏภาพอย่างนี้อยากจะถามว่าภาพประเภทนี้มีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นประจำหรือท่านปัญจสิกขาที่ประวุติก็บอกว่าไม่มีเป็นประจำและไม่เคยมีมาก่อน ภาพอย่างนี้ที่ปรากฏก็ปรากฏเฉพาะเมื่อท่านขึ้นมาแล้วก็หญิงพวกนี้มานั่งภาพเคยข้างหลังนี่สนแสดงว่าหญิงไปคนนี้เวลานี้เป็นนางฟ้าคือเป็นนางฟ้าของชั้นดาวดึงส์บ้างเป็นนางฟ้าของชั้นยามาบ้างแต่ว่าทุกคนมีบาปอยู่เบื้องหลัง นั่นก็หมายความว่าในระยะต้นทําบุญบ้างทําบาปบ้างบาปก็มีกําลังดีพอสมควรแต่ถ้าว่าเวลาใกล้จะาตายทําบุญจิตยอมรับนับถือสิ่งที่เป็นกุศลในขณะจะตายบุญก็พามาสวรรค์ก่อนดังนั้นภาพที่ปรากฏขึ้นนี้จึงสแสดงออกว่าเขาบอกว่าหญิงทั้งแปดคนนี้ ยังมีบาปคอยอยู่เบื้องหลังถ้าจติจะนางฟ้ามอะไรไม่บำเพ็ญกุศลต่อบาปก็จะดึงลงอบายภูมิทันทีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดไว้ด้วยรวบรวมกำลังใจไว้เพื่อความดีวันนี้ก็อยาขอคุยรายการเขาที่18ธันวาคมต่อไปอยังเหลืออยู่ ในขณะที่คุยกับนางนางฟ้าปูทะเลเสร็จก็มีนางฟ้าคนที่สองเลื่อนเข้ามานางฟ้าปูทะเลถอยออกไปเธอมองหน้าแล้วก็ยิ้มคนนี้มองหน้าแล้วก็ยิ้มเหมือนกัน <c oughs> ถามเธอว่าเคอเคยรู้จักฉันหรือเธอก็ตอบง่ายๆว่าตัวต่อตัว ไม่เคยรู้จักกันนั่นก็หมายความว่าในสมัยที่มีชีวิตยอยู่ไม่เคยรู้จักกันแต่ถ้าว่าเคยเห็นภาพถ่ายตามหนังสือพิมพ์บ้างเคยดูโทรทัศน์พบที่เทศโทรทัศน์บ้างจําได้แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงอยู่เสมอคนก็พูดให้ฟังแต่เวลาที่จะไปหาจะไปคุยด้วยไม่มีเพราะมีธุระมาก ถามเธอว่าเวลานี้เธอเป็นทางฟ้าของสวรรค์ชั้นไหนเธอก็ตอบว่าเป็นทางฟ้าขอ้สวรรค์ชั้นดาวดึงก็ถามเธอว่าวิมานของเธอสวยไหมเธอก็ตอบว่าวิมานสวยสวยกว่าบ้านที่เป็นบ้านที่เมืองมนุษย์มากถามว่าบ้านที่เมืองมนุษย์ของเธอเป็นบ้านไม้หรือบ้านตึก เธอก็ตอบว่าตอนแรกๆเดิมทีเดียวเป็นบ้านไม้ภห้หลังเป็นบ้านตึกตึกสร้างเองไม่ได้เช่าเขาแต่ว่าเป็นตึกย่อมๆสามห้องนอนพออยู่กระหวังพ่อแม่และลูกเมื่อถามว่าเธอมีอาชีพอะไรเธอก็ตอบว่าเดิมทีเดียวเป็นคนทำปลา ขนปลาจากเรือตังเกลืมบอกบรรดาท่านพุทธบริษัทไปว่าเรื่องนี้ให้เชื่อว่านางฟ้าปลาทูจะไม่ดีถนะ้ามันคนที่แล้วเป็นนางฟ้าปูทะเลคนนี้เป็นนางฟ้าปลาทูเธอก็บอกว่าตามปกติเธอเป็นลูกจ้างเขาขนปลาจากเรือตังเก แล้วก็แยกส่วนของปลาปลาที่เธอสนใจมากที่สุดก็คือปลาทูาเพราะเรือตังเกจะได้ปลาทูมามากถ้าวันไหนได้ปลาทูมามากเจ้าของทำการค้าเขาก็แบ่งให้มากวันไหนได้น้อยเขาก็แบ่งให้น้อยถ้าค่าจ้างแรงวันในงานจะมีอยู่ สำหรับปลานี่ยเขาแจกกับคนงานเพื่อไปกินที่บ้านตาวสงควรเธอก็บอกว่าชีวิตของเธอนอกจากค่าแรงงานก็ได้ใสปลาทูและปลาทะเลบางส่วนช่วยให้ทรงชีวิตได้นอกจากจะรับจ้างเขาแล้วไม่ได้ปลามาต่อมาก็มาดำาิว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายมีเงินน้อย แต่และว,วันนายจ้างก็เลี้ยงแต่ว่าอาหารบางส่วนอาจจะไม่เป็นที่พอใจของลูกจา้างเธอกินซ้ำๆทักทากก็มีการซื้อพิเศษกินกันในตอนบ่ายนอกเวลาที่เขาเลี้ยงเธอก็ออยยามทำข้าวแกงและอาหารบางส่วนสิ่งใดที่คนงานชอบก็ทำสิ่งนั้น ทำแล้วให้ลูกสาวหาไปขายเธอทำงานรักจับย่างลูกสาวอยู่บ้านหาบเอาไปขายกระดองความการขายขายอาหารหาบนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขมากเป็นปัจจัยให้ก่อฐานะได้ดีวิธีขายกองเอก็นหนึ่งตักข้าวให้มาก <c oughs> สองแกงห้ือกลับให้สมคนแก่ข้าวและกับรายการที่สามหนึ่งจานราคาถูกกว่าที่อื่นหนึ่งบาทข้าวของเธอก็ร้อนเสมอทงข้าวใส่หม้อไปแต่ว่าทำซึ้งไว้นึ่งนึ่งข้าวให้ร้อนแกงก็ทำเตานึ่งนึ่งให้ร้อน ทำอย่างนี้เป็นทุกที่ที่ถูกใจของคนกินมากต่อมาเมื่อผีมือเป็นที่ชอบใจของคนในโรงงานก็ขยายงานออกไปตอนเช้าตรู่ก็จ้างคนสองสามคน <c oughs> มาช่วยหาบและช่วยตักเอาไปขายที่ท่าเรือเขาเรือเข้ามาจอด เริ่มมีมาจอดคนขึ้นหลงมากตอนเช้าโจ่คนหิวเธอไปขายที่นั่นก็ททำแบบนั้นขายราคาถูกหนึ่งบาทและข้าวก็มากแกงก็มากคนก็ชอบใจเป็นน้ำว่าเป็นเหตุให้เธอได้สตังมากกำไรน้อยก็จริงแต่คนคนจองมากถ้าเธอยังไม่ไปส่วนใหญ่เขาจะไม่ซื้อคนอื่นกิน จึงกว่าว่าถ้าวันไหนสายแล้วเธอไม่ไปจริงๆเขาจึงจะซื้อคนอื่นกินการค้าแบบนี้เป็นเหตุให้เธอเกิดความร่ำรวยเนี่ยก็ถามเธอว่าการขายแบบนั้นมันได้กําไรหรือไม่ขาดทุนหรือเธอก็บอกว่ากําไรจริงๆเกือบห้าสิบเกือบห้า <c> ส <oughs> ิบเปซเจนว่าการขายข้าวแกงกำไรมาก แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้เสียค่าเช่าที่ไม่ได้เสียค่าเช่าห้องเป็นบ้านของขตนเองก็มีกําไรตอนนี้ด้วยคนงานส่วนใหญ่ก็เป็นลูกจ้างคนงานเขาว่าเพิ่มสามคนตอนเช้าขายที่ท่าเรือตอนบ่ายๆแล้วตอนหลังจากเที่ยงจากเที่ยงไปแล้วก็ขายตามโรงงานแยกกันขายเป็นเหตุนั้นได้สตังค์มาก ก็ถามเธอว่าเธอมาในกลุ่มของภาพนางยักษินีติดตามมาเธอมีบาปอะไรหรือเธอก็ตอบว่าถ้าถามเรื่องบาปจริงๆแล้วก็มีหลายอย่างอย่างการฆ่าสัตว์ก็เคยฆ่าปลาก็เคยฆ่ามดก็เคยฆ่ายุงก็เคยฆ่าฆ่าหลายอย่างแล้วฆ่าไม่หนักนัก แต่ถึงงั้นก็บาปสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดติดตามมาก็คือว่าจิตใจพอใจในปลาพอใจในปลาที่เจ้านายเขาได้มาจากเรือตังเกวันไหนถ้าเรือตังเกอนำปลามามากวันนั้นก็ดีใจวันไหนได้ปลามานน้อยก็ดีใจน้อยหน่อยก็ใจเสียไปนิดหนึ่ง ที่ดีใจมากเสียใจก็เพราะว่าถ้าวันไหนเขาได้ปลามากได้แบ่งมากวันไหนได้ปลาน้อยเขาเขาแจกให้น้อยการที่เขาแจกปลาให้ไม่ต้องมีการลงทุนในการซื้อปลาก็ถามเธอว่าการดีใจกับการไม่ดีใจนีนเมื่อเขาได้ปลามากปลาน้อยก็ไม่น่าจะเป็นบาปเธอก็ตอบว่ามันต้องบาป เราะยินดีในการหามาได้ของเขานั่นคือหาล่าชีวิตของปลามาก็ถามว่ายินดีเฉยๆมันจะบาปได้ยังไงเธอก็แสนฉลาดว่าถามเธอแล้วเธอก็ยิ้มเธอก็ตอบว่าเปะคุณเจ้าคงจะลืมไปว่าคนใดที่เขาทำบุญคนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา ย่อมได้อานิสงส์พิเศษคือพลอยได้บุญกับเขาด้วยถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้จะของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้าเจ้า,จาของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ตัวอย่างท่านก้าบทด,ดีเจ้านายคุ้พภานุรุธคือในที่สุด ลูกจ้างซึ่งถวายทานกับพระบจีพุทธเจ้าเจ้าเจ้านายโมทนาในชาติสุดท้ายพระอนุรุตได้เป็นพระรหันต์เจ้านายที่เกิดมาเป็นลูกของเพื่อนก็เป็นพระรหันต์ด้วยอย่างนี้เพราะอาศัยปัตตานโมทนาใหม่ก็สำหรับฉันนี่โมทนากับเจ้านายเขาทุกวัน ยินดีทุกวันยินร้ายทุกวันยินร้ายก็ไม่ร้ายมากยินร้ายแต่พียงว่าได้น้อยไปหน่อยวันนี้ได้ปลาไม่ถึงถังวันนี้ได้ปลาหนึ่งถังที่ก็แบ่งให้ท่านได้มากจริงๆเ็าให้ถึงถังความจริงเงินเืนก็ได้อาหารเขาก็เลี้ยงแถมก็ได้ปลาเป็นพิเศษก็ดีใจ <c oughs> ไอ้ตัวดีใจในการทำบาปของเขาก็เลยพลอยมีบาปด้วยมันดีใจทุกวัน <c oughs> รวมความว่ะโมทนากับเขาทุกวันบาปมันก็สั่งสมตัวเองแล้วบาปอย่างอื่นก็มีฉะนั้นบาปยังติดตามมาก็ถามเธอว่านอกเมื่อบาปมีอย่างนี้แล้วอยากจะทราบว่าในสมัยที่มีชีวิตเป็นคนอยู่เธอทำบุญอะไรไว้ เอก็ตอบว่าเรื่องบุญนี่เวลาทำยากก็มีโอกาสบ้างบางทีพระมาบินาบาตในตลาดบางครั้งก็ได้ใส่บาทบางครั้งก็ไม่ได้ใส่บารการใส่บารก็ใส่บาตรเป็นธรรมเนียมมากกว่าเห็นเพื่อนเขาใส่ก็ใส่ที่จะมีความเลื่อมใสจริงๆก็ยาก เรียกว่าใส่ตามประเพณีตามเพื่อนเขาเมื่อเพื่อนเขาใส่เราไม่ใส่บาดเพื่นเขาก็ว่าก็ใส่มาอย่างนั้นแต่ไม่ได้ใส่ทุกวันถามเธอว่ามีเวลาฟังเทศไหมเธอก็ตอบว่าไม่มีเวลาฟังเทศเวลาไม่ว่างขอดูภาพเดิม ภาพที่เป็นมนุษย์คุยกันในฐานะที่เป็นนางฟ้าเธอมันสวยมากไปดูภาพเดิมของเธอก็เป็นหญิงที่มีอายุมากตายเวลาอายุประมาณจะหกสิบปีเศษเศษนิดหน่อยตาผิวขาวร่างใหญ่ลักษณะเบ็น <c oughs> ดูลีลาแล้วก็เป็นลูกจีนลูกจีนชัดชัด ถามเธอว่าเธอเป็นตึงหนังเกียหรือคุณนั่งเรื่ตึงนังเกยเขาเขาแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ถามว่าเธอเป็นลูกครึ่งพ่อแม่เป็นไทยพ่อเป็นเจกแม่เป็นไทยและพ่อเป็นเจกแม่เป็นเจกเธอก็ตอบว่าทั้งสองเจกคือพ่อเป็นเจกแล้วก็แม่เป็นจีนในก็หมายความว่าพ่อเป็นเจกคือผู้ชายเขาเรียกว่าเจก ถ้าผู้หญิงเขาเรียกว่าจีน <c oughs> เธอก็พูดมีตลกตลกตัสิบวนนางฟ้าคนนี้ใจดีพูดได้ยิ้มตลอดเวลานี่ดูถึงภาพเดิมของเธอนะก็ถามว่าการที่เธอมาเกิดเป็นนางฟ้าเพราะาสายบุญอะไรสําคัญมากที่ก็จะเป็นเทวดานางฟ้าแล้วเทวดาบนสวรรค์ชันเนมาถึงได้มันยาก เธอก็ตอบว่าบุญสำคัญมีอยู่สองอย่างนั่นคือถวายสังฆทานเป็นปกติแต่คำว่าปกติไม่ได้ทำทุกวันและประการที่สองมีพระองค์หนึ่งท่านแนะนำให้นึกถึงท่านก็เลยสงสัยว่าท่านแนะนำให้นึกถึงท่านในลักษณะไหนถามต่อไปว่าขณะที่ไปหาพระเนี่ย ในระยะที่พระนึกถึงท่านเป็นระญะความเป็นสาวหรือเป็นวัยกลางคนหรือค่อนข้างแก่แต่ก็ตอบว่าในขณะที่ไปหาพระนี่อายุค่อนข้างแก่ตอนนี้ขายไม่ออกแล้วไม่มีใครต้องการถ้าจะขายแถมเงินให้เขาด้วยก็ไม่มีใครเขาเอาเพราะแก่เตถามว่าพระให้ให้นึกถึงท่านทําไมละ่ะ ในเมื่อเธอไม่ใช่คนสาวแลชะพระท่านคงไม่อยากจะแต่งงานด้วยเธอก็ยิ้มเธอถามว่าพระแต่งงานได้หรือก็ตอบว่าตามปกติของพระไปในง,งานแต่งงานได้คนเขาแต่งงานกันเขาเชิญพระไปในงานแต่งงานแต่ว่าพระไม่ได้เป็นเจ้าบ่าวเธอก็ตอบว่าการที่ท่านนึกถึงมันเป็นอย่างนี้จะเล่าวบติให้ฟัง นั่นบอกว่าต่อมาระยะที่เป็นคนแก่เวลาออกจากงานจัดปลาจัดให้ลูกไปทำแทนตัวเธอก็มาจัดการควบคุมขายข้าวแกงหาบไม่ยอมตั้งร้านเพราะตั้งร้านมันต้องเสียภาษีมันต้องยุ่งยากมากต้องรอคนมาซื้อ ตอนนี้เธอก็จัดการวิเศตที่ไหนบ้างที่เราจะขายเป็นประจำเวลาตอนเชา้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นที่นั่นก็หาที่ตั้งเตาตั้งเตาสําหรับอุ่นเป็นซึ่งสองซึ่งอุ่นข้าวเวลาอุ่นก็อุ่นสองทางให้มันร้อนตักซึ่งนี้เกือบจะหมดก็ข้าวใส่แล้ว่าตักซึ่งนี้ขายข้าวร้อนเสมอแกงก็ร้อนเสมอ แล้วตั้งหมอ้อหม้อน้ำลูกใหญ่ๆไว้สองสองเตาให้น้ำเดือดจานที่จะใส่ข้าวก่อนที่จะใส่อาหารให้แก่คนรับประทานต้มเสียก่อนอยู่ในน้ำเดือดหยิบออกมาจากน้ำเดือบจะสั่งอาหารใส่อาหารให้เขาเขาก็ไว้วางใจถามว่าตอนหลังนี่ลดราคาหนึ่งบาทหรือเปล่า เขบอกการลดราคาหนึ่งบาททําได้ระยะแรกเแต่ตอนกนกลางๆตอนหลังนี่เกิดอารมณ์ริษยาจากคนอื่นเขาหาหักหน้าเขาเกือบจะมีเรื่องหลายครั้งเลยไม่ลดหนึ่งบาทขายราคาเท่าเขาแต่ว่าข้าวมากกว่าเขาอีกประมาณ5้ซแกงก็ท่วมข้าวเรียกว่าโชคต้นทดลองก่อน ข้าวขนาดนี้ใช้แกงขนาดนี้พอไหมจานลงไปเห็นพอดีลองกินดูก่อนถ้าเท่านี้พอก็จัดอสูตรนั้นระดับนั้นการทําแบบนี้เป็นเหตุให้เธอฐานะดีขึ้นมีคนมัดประจํามากละระยะนั้นก็ในเป็นขนาดที่มีเรื่องวุ่นวายมากๆมีคนเขาแกล้งแกล้งเขาหาหักหน้าเขาก็พยายามหาหมอดู หมอดูมีที่ไหนไปที่นั่นถ้าหมอดูเป็นพระโดยมากนิยมหมอดูที่เป็นพระเพราะราคาไม่แพงจะให้เท่าไรท่านก็วายไม่ว่าจะไม่ถวายเลยทึกไม่ว่าก็เลยนิยมไปหาหมอดูทุกอาทิตย์ <c oughs> อาทิตย์หนึ่งไปหาหมอดูครั้งหนึ่งการไปหาหมอดูครั้งหนึ่งก็มีบินโตไปเท่าหนึ่ง ก็มีข้าวไปหม้อย่อมย่อมเพาะหนึ่งหมอ้อเอาแกงกับเพื่อขนมใส่เป็นโตแล้วก็มีหม้อเขียวใส่ข้าวไปไปถวายพระเวลาเพลนพระทันชันไหลโอ์เวลานั้นก็ไม่ทราบว่าปเป็นสังฆทา,านแต่จริงๆแล้วเวลาตายได้อานิสงส์เขาบอกว่านี่เป็นอานิสงสังฆทา,าน ก็ถามเธอว่าอาน,นิสงส์ใหญ่จริงๆที่เธอได้คืออาน,นิสงส์ทางกาทานอย่างเดียวหรือเห็นว่าภาพภาพที่เป็นนางฟ้าเธอผอสใสมากเธกก็บอกว่าไม,ไม่ใช่มีภาพกรรมฐานด้วยคือทําสมาธินึกถึงพระก็เลยถามว่าเธอปฏิบัติตามคณาจารย์ไหนเธอก็บอกว่าไม่มีคณาจารย์เป็นที่เวียงว,ว่ามีพระองค์หนึ่งท่านดูมั่นมาก ท่านดูทางไหนเขา,าดูทางในใช่สมาธิดูเวลาถามท่านในกระหลับตานิดหนึ่งแล้วท่านก็ตอบท่านตอบมาทีไรถูกทุกทีต่อมาท่านก็สั่งว่าโยมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความสะดวกโยมมหาตาทุกอาทิตย์แล้วก็ขอมาถวายพระทุกอาทิตย์อาตมาก็ขอโมทนาด้วยดีมาก <c oughs> แต่ว่า ถ้ามีอะไรขัดข้องเอางี้ก็แล้วกันเพื่อเป็นการช่วยเหลือได้ง่ายอัตมาใช้วิธีดูทางใจโยมก็รับทางใจต่อน,นี้ไปถ้าเวลาโยมบูชาพระให้นึกถึงภาพอัตมาสักคราวละสองนาทีก็พอแท่เพียงเท่านี้การดูการพยากรกับการช่วยเหลือจะเป็นได้ดยง่ายเพราะใจตรงกัน เธอก็หวังได้การแค่ให้รพยากรณให้แม่นนึกถึงพระองค์นั้นเป็นปกติท่านสั่งวันหลังจากบูชาพระแล้วนึกถึงท่านสองนาทีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นมันนึกทั้งวันเท่าว่างอยู่ก็นึกถึงหน้าพระองค์นี้และขนาดพระองค์นี้แต่ว่าไม่ใช่นึกในด้านการมารมนึกในยมในความแม่นในการดูของท่านและใจก็ดีหัวเราะต่อกระซิบสเสมอใบก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เธอบอกว่าอาศัยกำลังใจที่นึกถึงพระนึกถึงแบบเบาๆไม่ได้นั่งขัดสมาธิเขากับเขาแต่ม่านึกถึงได้ทั้งวันทุกวันก็มีเรื่องอะไรปั๊บก็บันทึกเราจะไปถามพระอย่างนี้จิตก็นึกถึงพระมือมีเรื่องอะไรขึ้นมนึกเกี่ยวเราจะไปถามพระท่านเป็นที่ฝึกฝึกษาได้ดีเรื่องการค้าการขายการติดต่อการงานติดต่อกับคน ท่านบอกได้ถูกต้องหมดตอนนี้จิตเป็นสมาธิในสังขารนงติกรรมาฐานแบบไม่รู้ตัวแต่ก็บอกว่าจะถือว่าเป็นชาญหนักก็ไม่ได้กำลังใจเพียงแค่อุปจารสมาธิตายจากความเป็นคนก็เป็นนางฟ้าในบนสวรรค์ชั้นเดวเวดึงสถิวโลกมมีวิมานแก้วสามรายการเป็นที่อาศัย เป็นนางฟ้ามีนางฟ้าห้าพคนเป็นบริวารวิมานสวยมากสว่างมากก็ถามเธอว่าอยากจะดูวิมานของเธอดูได้ไหมเธอก็ตอบว่าได้เธอก็ให้ให้วิมานลอยเข้ามาใกล้ๆพอวิมานลอยเข้ามาลอยเข้ามาใกล้ๆก็เห็นว่าไอห,หม้อเขียวที่ใส่ข้าวาเป็นโตของเธอมันแขวนรอบวิมานหมด ต่หม้อเขียวไม่ใช่เขียวเป็นหม้อทองคําประดับเพชรแพรวพราวเป็นยับปินโตก็เป็นโตปินโตทองคําประดับเพชรเพราะถวายสังฆทานอาทิตย์ละครั้งนั้นไม่เช่อเรื่องเล็กก็ถามเธอว่าเธอถ,าถวายสังฆทานกี่ครั้งทําไมมากขนาดนี้เธอตอบว่าปริมาณของของที่แขวนนี่มากกว่าเวลาถวายสังฆทาน จึงที่ถามเทอว่าในเมื่อเธอถาวายไม่มากเท่านี้ทำไมของแขวนมากอย่างนี้ก็เป็นการหลอกลวงลรสิเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ให้ดูเรื่องราวของราชาเทวิิดาราชาเทวิิดานั้นเธอถาวายเข้าเข้ารพระมหารกรสบเพียงขันเดียวและครั้งเดียวเขาตอบ แล้วก็ตายทันทีายตายจากความเป็นคนไปเกิดบนสวรรค์ชันเดาวดึงสถิตโลกมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารและรอบรอบวิมานของเธอมีขันทองคําเต็มไปด้วยขขอตอทองคํารอบวิมานก็นั้นรัชชาเทวด,ดาเธอถวายครั้งเดียวในชีวิตก็ฉันตอนแก่อายุป,ประมาณห้าสิบปี อย่างนี้ทําสังฆทานทุกอาทิตย์เดือนหนึ่งก็สอาทิตย์บ้างหอาทิตย์บ้างกระวมความว่าถ้าอย่างน้อยฉันก็ถวา,ายสังฆทานเดือนละสี่ครั้งแต่ความจริงไม่รู้เรื่องเลยว่าสังฆทานคิดแต่เพียงว่าพระท่านเป็นหมอดูเราไปให้ท่านดูค่าจ้างก็ไม่มีท่านก็ไม่เรียกไม่ร้องอะไรทั้งหมดแม้แต่กาแฟหนึ่งถ้วยถึงกัไม่เรียก พระองค์นี้ไม่เคยรบกวนเลยเห็นหน้าไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคิดว่าท่านดีก็เลยตั้งใจถวายทาหารกัท่านและท่านก็ม่ได้ฉันองค์เดียวท่านฉันรวมกันห้าองค์บ้างเจ็ดองค์บ้างบางทีก็ถึงสิบองค์พระที่มาให้ดูการถวายอย่างนี้เป็นสังฆทานไปในตัวจึงได้มียนิสง์อย่างนี้อรบันดาญาโจ وم, พมพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาที่ตั้งไว้ไม่ถึงนาทีนะักก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพนะัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาธรรมพุทธศาสน,นิกชนผู้รับฟังและผรู้อ่านทุกตัาน